ส่วนมากก็ปั่นทางเรียบเนาะพอขึ้น 36 ใช่ไหมรอบมันจัดไงผมเคยนะหลังมือไปโดนฟาดเข้ากับตรงนี้นะครับกับฟันของใบจานนี่นะให้ตรงกับจุดนี้เพราะว่าตามหลักแล้วนะครับถ้าเรามีการเปลี่ยนใบจานหน้านะครับต้องมีการปรับเปลี่ยนเรื่องของสับจานด้วยนะครับถ้าหมุน ทวนเข็มนาฬิกานะครับสับจานก็จะวิ่งออกเห็นไหมครับจะหมุน 1-2 รอบโอเค แล้วก็ไปดูนะครับว่ามันจะเกิดอะไรเปลี่ยนแปลงขึ้นพอปั่นปุ๊บเห็นไหมครับ กดปุ๊บขึ้นปุ๊บเลยนะครับมันจะไม่แคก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 แล้วก็ขึ้นเหมือนแต่ก่อนเนาะ แล้วก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับคลิปนี้กับ Bike DIY นะครับวันนี้ Bike DIY จะพาทุกคนมาเปลี่ยนใบจานเสือภูเขานะครับนี่คันนี้ Go Lector นะครับแต่วันนี้จะมาเปลี่ยนใบจานหน้านะเปลี่ยนจาก 36 26 เป็น 38 28 นะครับซึ่งหมายความว่าใบจานฟันมันจะเพิ่มขึ้นอย่างละ2ฟันนะครับซึ่งจะมีผลเกี่ยวกับอัตราการทดเกียร์อย่างแน่นอนนะครับแล้วก็จะทำให้ผู้ปั่นนั้นสามารถออกแรงในแต่ละเกียร์ได้หนักแน่นขึ้นนะครับส่วนมากก็ปั่นทางเรียบเนาะพอขึ้น 36 ใช่ไหมรอบมันจัดไงลงมาจะถึง 12 ฟันอยู่แล้วรอบก็ยังจัดอยู่อยากปั่นแบบ smooth smooth แบบว่าไปเรื่อยๆนะเพราะว่าอายุน่าหลดก็เพิ่มขึ้นแล้วนะนี่ เป็นของใบจาน Shimano นะครับที่จะมาเปลี่ยนวันนี้ นี่ใบจาน Shimano น้ำหนักอุ้ยเบามาก เบาจริงๆเบาเบา นี่เครื่องมือที่ใช้วันนี้ผมก็ใช้แบบง่ายๆนะตั้งแต่ซ่อมจักรยานมาใช้อันนี้มาตลอดมาถอดขาจานกันเลยนะครับก่อนอื่นเราก็ต้องมาหาข้อต่อปลดเร็วนะครับข้อต่อปลดเร็วก็คือเจ้าตัวนี้ นะครับนี่นะครับ ครีมปลดโซ่นะครับอันนี้100 กว่าบาทนะครับถ้าใครยังไม่มีก็ ลองจัดหาใน Shopee หรือ Lazada ออนไลน์นะครับ ง่ายๆไหมครับแกรกเลย โอเคโซ่ก็หลุดออกมาแล้วนะครับก็ถือโอกาสเช็คกระโหลกด้วยนะครับ นี้ผมอัด รู้สึกว่าจะทำกระโหลกไปแล้วนะครับ ก็ยังลื่นดีอยู่นะ ล่าสุดนี้รู้สึกว่าจะมาทำกระโหลกด้วย ก็ยังโอเคไม่มีเสียงคลืดอะไรนะครับ นุ่มนวลนิ่มดีเห็นไหม โอเคสำหรับ ฝาปิดขาจาน Shimano ก็จะเป็นเครื่องมือตัวนี้นะครับ นี้มีขายแยกในออนไลน์เหมือนกันนะครับแต่วันนี้ผมซื้อมากับ ชุดเครื่องมือนะครับผม ยังหมุนไม่ออกเพราะว่าตัวนี้มันหนีบไว้อยู่นะครับแล้วก็ต้องคลายประแจหกเหลี่ยมตรงนี้ก่อนนะครับ บางทีเราปิดไม่แน่นมันก็จะออกได้ง่ายๆนะครับ โอ้โหนี่นะ ปักเลย แน่นมากๆนะครับ นี่ลองหมุนใหม่สิจะออกได้เลยหรือเปล่าเห็นไหม ง่ายเลยนะครับเห็นไหม ก็คือถ้าตัวนี้หนีบอยู่นะครับมันจะหมุนไม่ออกนะครับ นี่ เสร็จแล้วเราก็เอาตัวปิ้นล็อกนะครับล็อกขาจานนะครับออก ฝั่งนี้อยู่ด้านในเสมอนะครับ ตัวนี้ที่เป็นเดือยนะครับ ก็คือมันมีหน้าที่สำหรับ เกี่ยวขาจานไว้ไม่ให้หลุดออกจากตัวแกนขาจานนั่นเองแม้ว่าตัว ฝาปิดจะหลุดไปหรือว่าน็อตตัวใดตัวหนึ่งจะหลุดไปนะครับ โอเค ถ้าใครไม่มีก็อาจจะหลุดง่ายๆเฮ้ยออกไปเร็ว ออกไปได้รวดเร็วจริงๆนี่ออกมาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นตัวดอกจันอเนกประสงค์นะครับความแข็งแรงของเขาจะสูงนะครับมาใช้งานจริงๆแล้วเนี่ย ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับไม่ได้ขี้เหร่เลย รู้สึกว่าจะ100 กว่าบาทที่สำคัญมันมีด้ามจับที่นุ่มมือแล้วก็แข็งแรงด้วยนะครับ เหมาะที่จะออกแรงได้เต็มที่นะครับลองดูเนาะ กดลงกับพื้นนะครับ โอ้โหเห็นไหมครับพอมันมีด้ามจับมันจะง่ายนะครับนุ่มมือแล้วก็เราไม่เจ็บมือด้วย แล้วก็ปลอดภัยเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ก้านเล็กใช่ไหมครับก้านเล็กที่แถมมากับเครื่องมือเป็นคล้ายๆประแจหกเหลี่ยมผมเคยนะหลังมือไปโดนฟาดเข้ากับตรงนี้นะครับกับฟันของใบจานนี่นะอันตรายนะครับ อันตรายมากๆนะครับ อันตรายสำหรับเราเองนะครับเนี่ยนะครับ มันชัวร์กันออกแรงได้เต็มที่นะครับ ออกแรงได้เต็มที่กันนะครับ โอเคนะครับก็ถือว่า ปลดสลักออกเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาออกมาแล้วที่สำคัญเราต้องตรวจดูเกลียวดีๆนะครับ นี้หนึ่งชั้นนะครับหนึ่งชั้นแล้วก็จะมีอีกหนึ่งชั้นข้างในนะครับเห็นไหม มีอีก1 2 3 4อีก หนึ่งใบนะครับ แรงอีกครั้งนะครับจับไปดีฮะ ตัวนี้ไม่ทำไมไม่แน่นเลย ก็แปลกเหมือนกัน เสียบให้ลึกๆนะครับ แล้วออกแรงนะครับผมครับกดลงกับพื้นนะครับ โอ้โหตัวนี้แน่นจริงๆ นะครับอันนี้แน่นมากนะครับแน่นจริงๆแน่นมากนะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนใบจานเสร็จเนี่ยนะครับก็ ไม่แน่ใจว่าจะต้องขยับตัวสับจานขึ้นด้วยหรือเปล่านะครับ เพราะว่าระยะห่างตรงนี้มีผลกับการ ขึ้นของสับจานนะครับไปแล้วเราก็จะเอาใบจานใหม่เข้าไปนะครับ จุดที่ต้องสังเกตก็จะมีเดือยตรงนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสือหมอบหรือว่าเสือภูเขาเนาะเห็นไหม จะเป็นเดือยแท่งนี้ขึ้นมาเนี่ยต้องเอาใส่ให้ตรงกับ ส่วนของขาจานนะครับ ให้ตรงกับจุดนี้ เพราะว่าเขากันโซ่ตกเข้าไปในร่องของขาจานนี้เองนะครับ ก็วางในลักษณะนี้นะครับ เห็นไหมครับ เขาจะกันไว้ไม่ให้โซ่ตกเข้าไปในส่วนของขาจานเนาะ โอเคครับเมื่อเราจับใบทะแยงได้แล้วนะครับ ก็เหลือไว้นิดนึงเนาะเอาไปจับ นะครับ จับให้มันลงตัวนะครับ ก็คือให้มันได้ center มากที่สุดนะครับ ที่สำคัญก็คือต้องดูเรื่องของ เม็ดหินดินทรายนะครับ ที่จะ เข้าไปทำให้มันลงไม่สนิท แล้วก็ทำให้เกลียวของใบจานนะครับของน็อตจับใบจานเนี่ยมันรูดเสียหายนะครับ เนี่ยสิ่งที่ต้องระวังก็ มีประมาณนี้นะครับ จากนั้นแล้วก็ใช้ตัวที่มีด้ามนะครับ กดลงกับพื้นเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ย้ำนะครับ ย้ำกลับนะครับ ตึงมือแล้วก็ แก๊กอีกนิดนึงนะครับโอเค เรียบร้อยแล้วสังเกตง่ายๆนะครับในการวางร่องตรงเนี้ยมันจะเป็นร่องของที่เข้ากับหัวน็อตใบจานพอดีนะครับมันจะอยู่ด้านนอกเนาะ ไม่มีทางใส่ผิดแน่นอนนะครับ เพื่อให้แน่ใจเรียบร้อยครับผมก็ นำขาจานไปสวมเข้ากับกระโหลกได้เลยครับ มาดูนะครับว่าจะติดหรือเปล่านะครับเห็นไหมครับ มันจะติดกับสับจานนะครับเราต้องทำการขยับ สับจานขึ้นไปอีกนะครับขยับขึ้นไปอีกตรงนี้ระยะห่างของสับจานกับตรงนี้ประมาณ3มิลลิเมตรนะครับ2-3มิลลิเมตรเนาะตามสเปค อาจจะต้องไปปรับในส่วนของความตึงของสับจานเพิ่มขึ้นนะครับ องศาก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ ขยับขึ้นไปก่อนนะครับแล้วก็สวมขาจานเข้าไปนะครับ ปึ๊บนะครับ จะเห็นว่ามันจะห่างมากนะครับตามหลักแล้วนะครับถ้าเรามีการเปลี่ยนใบจานหน้านะครับต้องมีการปรับเปลี่ยนเรื่องของสับจานด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเสือหมอบหรือเสือภูเขาความตึงของสลิงนั่นเองนะครับนี่นะครับความตึงของสลิงสายเกียร์นะครับไขออกก่อนนะครับนี่ ต้องให้มันตึงนะครับ อันนี้ดึงมาให้สุดนะครับดึงมาให้สุด shifter ด้านบนนะครับต้องอยู่ในลักษณะของเอาเกียร์ลงสุดแล้วนะครับ เนี่ยนะครับเอาเกียร์ลงสุดแล้วนะครับ ไม่ใช่เราไปกดค้าง shifter ไว้ที่ใบใหญ่นะครับ จากนั้นล็อกครับผม ทำการล็อกนะครับ ปึ๊บปึ๊บ ล็อกตึงมือไว้ จากนั้นล็อก ให้ตึงมืออีกนิดนึงนะครับ โอเคพอล็อกตึงมือเสร็จแล้วเนี่ย ตรงนี้ให้เราลองปั่นดูก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองขึ้นสับจานใบใหญ่เนาะ ขึ้นได้ปกตินะครับขึ้นได้ ลองปรับ เกียร์ไปที่เฟืองหลังใหญ่สุดนะครับ แล้วก็ลองลงใบจานหน้าเล็กสุดนะครับ เล็กสุดเลยนะครับ นี่นะครับ โอเคพอลงเล็กสุดเนี่ย เราก็จะมาดูเรื่องของ สับจานว่า เขาอยู่ยังไงนะครับนี่นะครับ ความห่างของโซ่ระหว่างสับจานนะครับ ก็ต่อเมื่อเราขึ้น เฟืองหลังใหญ่สุดแล้วก็ใบจานหน้าลงเล็กสุดนะครับโดยที่ shifter นะครับ shifter ก็ต้องลงให้สุดเหมือนกันนะครับ ลงให้สุดเหมือนกันนะครับ ถ้ามันห่างเกินไปนะครับ ให้เรามาปรับน็อตตัว L นะครับหรือว่า low นั่นเองนะครับซึ่งจะอยู่ทางด้านนี้เนี่ยนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นน็อตตัว high นะครับ เขาเขียนไว้อยู่นะสัญลักษณ์ฝั่งนี้จะเป็นตัว L นะครับก็คือ low นะครับ ถ้าผมปรับสังเกตสับจานดีๆนะครับถ้าผมปรับน็อตตัว L เนี่ยถ้าผมหมุนเข้าเนี่ย ตัว L เขาจะวิ่งเข้ามาอีกนะครับ หมายถึงว่ามันจะมาชิดโซ่นะครับถ้าเกิดว่าใครที่ ปั่นไปแล้วนะครับสับจานมัน สีกับโซ่แล้วก็อาจจะเกิดการรำคาญนะครับก็เลยให้ลองปรับตัวนี้ดู เรามาดูด้านนี้นะครับจะได้มองเห็นได้ชัดนะครับ ว่ามันวิ่งไปยังไง ถ้าหมุน ทวนเข็มนาฬิกานะครับสับจานก็จะวิ่งออกเห็นไหมครับมันก็จะวิ่งออก นะครับ นั่นหมายความว่าระยะห่างของโซ่กับสับจานจะเพิ่มขึ้นมีโอกาสที่จะโซ่ตกเข้าไปเยอะขึ้นนะครับ ก็ให้หมุนเข้า หมุนเข้านะครับ ไม่ได้หมุนแรงนะครับ ประมาณไม่ถึงรอบด้วยซ้ำนะครับ ส่วนผมก็จะปรับให้มันพอดีเลยดีกว่านะ แล้วเราก็จะมาดูกัน ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูเห็นไหมครับ ระยะห่างของโซ่กับสับจานมันก็จะห่างกันประมาณ 2-3 มิลนะครับตามระยะที่เหมาะสมนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีเสียงสีอยู่นิดนึง เราก็คลายออกครับปรับคลายออก โอเคครับ เห็นไหมครับ เสียงมันก็จะนิ่มนวล <laughs> มาดูในเรื่องของสับจานที่จะวิ่งขึ้นใบใหญ่ด้วยนะครับ ลองกดขึ้นใบใหญ่ดู ปึ๊บนะครับนี่นะครับ เป็นยังไง แล้วก็ปรับมาที่เฟืองเล็กสุดนะครับ นี่ ปรับมาที่สเตอร์หลังเฟืองเล็กสุดนะครับ แล้วก็มาดูสับจานหน้าว่ามันสีกับสับจานไหมนะครับ โซ่สีกับสับจานไหม ถ้ามันสีหรือว่าห่างเกินไปนะครับ ให้ทำเหมือนกันกับตัว L นะครับ กับ Low ก็คือมาขันฝั่ง High นะครับ ก็คือสกรูน็อตตัวนี้นะครับคลายออกสับจานมันจะวิ่งมาทางนี้นะครับ มันจะวิ่งออกมาทางนี้ ถ้าเราคลายออกนะครับ สับจานมันจะวิ่งออกนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราขันเข้าครับปุ๊บสับจานมันจะวิ่งเข้านะครับ เห็นไหมครับ วิ่งไปหาโซ่ ถ้าโซ่มันใกล้เกินไปมันเวลาเราลงเฟืองเล็กแล้วก็ปั่นมันสีกับสับจานนะครับ ก็ให้เราคลายตัวเฮดนี้ออกมานะครับ เพื่อให้สับจานมันวิ่งออกนะครับ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็ทดลองปั่น นะครับ เสียงจะนุ่มนวลมากนะครับ ลองเล่นเกียร์ดู ถ้าขึ้นช้านะครับ ถ้าสับจานมันขึ้นช้านะครับ ตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันจะขึ้นช้า ให้เราเพิ่มนะครับ เพิ่มความตึงของสลิงโดยการไปปรับที่ shifter นะครับ เรามาที่ shifter นะครับ ก็ปรับตรงนี้หมุน ถ้าอยู่ด้านหน้าจักรยานนะครับ ก็คือหมุนไปทางด้านจักรยานนะครับ หมุนออกไปจากตัวเองนะครับ ประมาณ 1-2 รอบนะครับ มาหมุนผมจะหมุน 1-2 รอบ โอเค แล้วก็ไปดูนะครับว่ามันจะเกิดอะไรเปลี่ยนแปลงขึ้น มาดูนะพอปั่นปุ๊บ เห็นไหมครับ กดปุ๊บขึ้นปุ๊บเลยนะครับ มันจะไม่แคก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 แล้วก็ขึ้นเหมือนแต่ก่อนเนาะ อันนี้คือมันจะวิ่งขึ้นเลย ลองหลายๆครั้ง เห็นไหม ครับ ขึ้นทันใจนะครับ เราไม่เสีย พูดง่ายๆคือไม่เสียรอบ ไม่เสียรอบขา ไม่เสียรอบความเร็วนะครับ เห็นไหม เนี่ยนะครับ ครับ ถ้าเราปรับความตึงเยอะเกินไปก็สับจานเนี่ยมันจะออกมาเยอะเกินไปก็ อาจจะทำให้ โซ่นั้นตกออกมาทางด้านนอกของใบจานก็เป็นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเราปรับ อะไรก็แล้วแต่นะครับ ให้เราสังเกตว่ามันโซ่เนี่ยมันอยู่ระดับไหนนะครับ ถ้ามัน โซ่ห่างเกินไปก็ให้ปรับน็อตตัว H Hotel นะครับ หมุนเข้านั่นเองนะครับ ส่วนตัวนี้ก็โอเค นะครับ ก็เรียบร้อยครับสำหรับการเปลี่ยนใบจานนะครับ บางคนเคยถามผมมาในหลายคลิปว่าเปลี่ยนใบจานเสร็จแล้วเราต้องปรับสับจานด้วยไหมก็คลิปนี้ ก็น่าจะทำให้เราเห็นภาพชัดเจนขึ้นนะครับ ก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนใบจานด้วย ปรับเปลี่ยนของสับจานเรื่องของสับจานด้วยนะครับ โอเควันนี้ Bike DIY ก็เอาเทคนิค การเปลี่ยนใบจานแล้วก็ตั้งสับจานอย่างง่ายมาฝากนะครับโอเควันนี้ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ